เหมือนรองเท้าก็จมลงไปใน
ใช่ ดีแล้วเปลี่ยนไม่ใส่แบบแหลมมาไม่งั้นมันจม
เดินไม่ได้
นี่ไงนี่ไงพี่บีถ่ายกับตัวเล็ก
ได้ไปถ่ายกับตัวยากกันไป มาแม่ไม่มา แม่กลัวแผลฉีก
เออใช่
ตอนแรกจะตามมา
น่ารัก
ยิ่งสูง เตี้ยเลยทีเดียว
จับทีคอเลย
หมูหยอง อ่ะเข้าไปถ่ายเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
Sister and husband.
น่ะอ๋อ
ใช่ ขอจับมือหน่อยให้จับมือได้ยัง ขอจับมือหน่อยนะ ก็ถ่ายก่อนถ่ายก่อน อ่ะคุณยายเชิญนั่งเลยค่ะ นั่งใกล้ๆอุ้ยแต่งตัวสวยเชียวนะ ผ้าไหมงามงามเนาะ ไหนขอจับผ้าไหมหน่อยอุ้ยตายแล้วผ้าไหมสวย ผ้าไหมจากไหนนี่
มาแต่มุกดาหาร
อ๋อผ้าไหมสวย กี่ตะกอนี่ สามตะกอ งามงาม
หล่ออยู่นะ
ผ้าไหมมุกดาหารบอก คุณยายถ่ายกับพี่บี